Hollywood Game Night Thailand
ก่อนที่จะไปถึงการแข่งขันต้องบอกเลยว่าพี่หอยเนี่ยปกติมาร้องเพลงและซ้อมเกมนี้บ่อยมาก มาบ้านผมแล้วก็ซ้อมตลอดวันก่อนที่พาแฟนคุณอะลูกน้ำใช่ไหมลูกน้ำชื่ออะไรนะลูกน้ำ
ไม่ได้
ผู้หญิงคนนั้นไงที่อยู่ในห้องน้ำตอนนั้นอะที่ไปเคาะเคาะเคาะแล้วพอเปิดเข้าไปปุ๊บเขาโกนหนวดอยู่โกนหนวดอยู่ ถ้าเกิดว่าชาวแพ้ ชาวปากหอย ถ้าหอยแพ้หอยปากชาวเอา
มันดูเสียเปรียบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมขอไอได้ไหม
มันดูได้เปรียบกันไปจากไอเปลี่ยนเป็นอาได้ไหมฮะ
ต้อนรับเดือนสุดท้ายของปี นายฝรั่งอารมณ์ดีขอเปิดบ้านเสิร์ฟเสียงหัวเราะใน Hollywood Game Night Thailand ปะทะเดือดแก๊งตัวตึงแห่งวงการดีเจและก๊วนซุปตาสุดจี๊ดของวงการ ซุปตาทีมไหนจะทำให้หัวหน้าทีมเข้าถึงรอบแจ็คพอตลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าสูงถึง 100,000 บาท อย่ารอช้าไปติดตามชมความสนุกพร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีคุณผู้ชมมาแล้วจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ โอเคโอเค
พอแล้วพอแล้ว โอ้ย
โอ้ย
อาตุย เต้นฉลองยอดขายเหรอครับผม
นี่
โอเคโอเคโอเคนะโอเคนะ ไป ไปดิไปนี่ชอบไอ้อย่าหยุดไอ้อย่าหยุด
ไปไหน ไปไหนเขาเต้นใกล้ๆนิดเดียวจะไปไหนข้างหลังฉาก
จะไปเอาของขวัญไหม
โอ้ อย่า
ไม่เชื่อหรอกอ้าวอ้าวอ้าวแต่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 ว
ไอ้น้ำต้องอย่างนี้ค่ะ ขอน้ำแร่หน่อย
บอกเลยนะครับวันนี้คุมไม่อยู่แน่นอน Hollywood Game Night Thailand เต้นกันสนุกสนานบทดนตรีที่ดีที่สุดซีสมาย ต้อนรับกันอย่างเป็นทางการทีมแรกของเรานะครับคุณเชาเชานะครับอาตุ้ยตุยแล้วก็ djnui ขอต้อนรับหัวหน้าทีมมอสปฏิภาณ
เฮ้ยปฏิภาณจริงๆเหรอ
เดี๋ยว
มอสปฏิภาณจริงๆเหรอ
ชื่อมอสปฏิภาณเลยเหรอ
จริงเพราะว่า
คือซ้ำกันโจ้งๆอย่างนี้เลย
โจ้งๆเลยแม่ชอบมอสปฏิภาณมากเกิดปุ๊บตั้งเลย
คือเอาทั้งชื่อเล่นชื่อจริงเข้ามาเลย
ใช่ค่ะต่างกันแค่นามสกุล
อาชีพของคุณมอสทำอะไรครับ
ก็ตอนนี้อยู่ช่อง YouTube ตู้ซ่อนหมี เป็นช่อง YouTube แบบว่าเล่น challenge เล่นเกมอะไรอย่างนี้ค่ะใช่แล้วก็มีวันว่างๆก็จะเปิด pre-order ทำน้ำเงี้ยวขาย
น้ำเงี้ยวของเราอร่อยกว่าชาวบ้านเขายังไง
เพราะว่าเราเป็นสูตรที่แม่เราโขลกน้ำพริกเองที่บ้านแล้วส่งมา
ไม่ได้ซื้อเครื่องแกงสำเร็จเหรอ
ไม่ได้ซื้อเลยแม่โขลกเอง
อ่ะมอส100,000 บาทถ้าได้ไปเอาไปทำอะไร
ทำน้ำเงี้ยว
ด้วยความที่แม่โขลกน้ำพริกให้เรามานานเราจะไปเอาเงินไปใช้หนี้ธกสให้แม่
อุ้ย ดีมากดีมากอ้าวอีกทีมครับทีมที่2ขอต้อนรับนะครับเสนาหอยคุณไอซ์และคุณฟอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้าทีมของคุณขอต้อนรับคุณอิงอิง อิงอิงทำอาชีพอะไรจ๊ะ
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์กองถ่ายค่ะ
ฟรีแลนซ์กองถ่าย
ก็คือ production
ละครเหรอ
ใช่ค่ะก็เป็นนักแสดงอิสระด้วยค่ะ
ก็เล่นทุกอย่างอะเอาเป็นว่าอะไรก็ได้นะแต่ว่าบอกว่าเคยเป็น girl good girl girl good girl เฮ้ยถ้าพูดไม่ชัดทำไงวะหอย
ถ้าพูดไม่ชัดอะไรครับไม่มียังไม่มีผลิตภัณฑ์ ยังไม่มีผลิตภัณฑ์แก้ลิ้นแข็งว่ะ
อะไรแบบไม่มีผลิตภัณฑ์แก้ลิ้นเปรี้ย
ไม่มีอ่ะไม่มีว่าฝรั่งปลอม
เป็นรูปของเกิร์ลกรุ๊ปที่อิงอิงเนี่ยเคยอยู่ กำลังจะเข้าแล้วนี่ฮะมาดูรูปเลยนะฮะ เกิร์ลกรุ๊ปชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อวง Jewel Girl ค่ะ
Jewel Girl Jewel Girl แปลว่าแบบว่า
เพชรเป็นเพชรค่ะเป็นเพชร
พวกเพชร
ใช่
คุณคือคนไหนฮะคือคุณคือคนไหนในตรงยืนตรงไหน
คือข้างล่างค่ะข้างล่าง
นี่อยู่นี่
ข้างล่างเวทีอะฮะออก
ข้างบนเวที
อยู่ตรงนี้ แล้วเพลงออกแนวไหนครับ
เพลงออกแนวน่ารักน่ารักค่ะเป็นไอดอลแบบกึ่งไทยกึ่งญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้
โชว์ได้ไหมโชว์หน่อยได้ไหม
นิดนึงได้ไหม
ท่อนหนึ่ง
แรปเรามีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ อะไร
ไม่เอานะเดี๋ยวมันเป่งเดี๋ยวมันเป่ง
เดี๋ยวมันเป่ง
มันไม่มีทางที่มันจะเป่งหรอก
โอ้ยพี่
เอาปกติเราจะแรปยังไงอ้าวพร้อมแล้วเริ่มครับ
เหมือนรถไอติมที่อยากจะชิมก็วิ่งผ่านฉันได้แต่มองให้รถนั้นจอดแล้ววิ่งตามได้แต่คอยอยู่ที่ตรงนั้นเธอคงไม่จอดและกลับมามองฉันประมาณนี้
เฮ้ยได้อยู่
ดีนะแต่ธรรมดามาก
วิแล้วใครเด็ดกว่านี้
โชว์หน่อย
เอาแล้วนี่เจอของแท้
หนูเหรอ
ก่อนร้องอย่าลืมท่าทอยเส้นด้วย
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยสองเอื้องสามปอยนั้นคอยเบ่งบานที่ตรงพื้นดิน
เย็บกระเป๋าเย็บกระเป๋า
เย็บเป้
เย็บกระเป๋าเย็บกระเป๋า
นั่นถือว่าดีแล้วใช่ไหม
ทำไมฮะ
อันนี้ถือว่าธรรมดา
ธรรมดาเอาเด็ดกว่านี้
เพื่อน
เอาเด็ดๆสิ
มาไอ้ ไม่ไอ้ช่วยเรียกปอยให้หน่อยช่วยเรียกปอยให้หน่อย
อันนี้เขาแรป
เฮ้ยโย่
Hollywood Game Night Thailand Hollywood Game Night Thailand มาเจอกันได้ทุกวัน อะไร น้ำลาย กำลังจะดี
beatbox
ทุกวันอาทิตย์อะไร
beatbox
เต็มปากเลย
น้ำลายทั้งนั้น
feel ไม่มาแต่น้ำลายมา
100,000 บาทถ้าได้ไปเอาไปทำอะไรอีก
เอาไปซ่อมบ้านค่ะ
ซ่อมบ้านบ้านเป็นอะไร
ตอนนี้ซ่อมบ้านอยู่กำลังซ่อมเลย
กำลังทำบ้านอยู่ซ่อมบ้านอยู่ซึ่งจะไปสมทบเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้แข่งทั้งหมด5เกมนะหัวหน้าทีมไหนสะสมคะแนนสูงสุดเข้าไปสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง 100,000 บาท เห็นอยู่แล้วเริ่มกันเลยครับปั๊มโป่งรามา ผมจะมีคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะเจาะเป็นคนๆไปถ้าคุณสามารถตอบชื่อภาพยนตร์เรื่องนั้นได้นะครับคุณก็รอดไปคนไหนที่ตอบไม่ได้แล้วหมดเวลาก่อนขึ้นมาปั๊มหนึ่งทีแล้วค้างอยู่ตรงนี้ จนกว่าลูกโป่งจะระเบิดเริ่มจากคนที่ฉลาดที่สุดในแก๊งของเรา
ครับ
เชาเชา
ว้าว
คุณอยู่ตรงนั้นเลยคุณอยู่ตรงนั้นเลยแล้วคุณตอบเลยว่ามันคือภาพยนตร์เรื่องอะไรถ้าคุณตอบไม่ได้ค่อยขึ้นมาปั๊มพร้อม นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร ให้ความสว่าง ผีมีแต่หัวกับไส้ ให้ความสว่าง
แสงกระสือ
ฮะ
แสงกระสือ
แสงกระสือถูกต้อง
สุดยอดจับมือดิจับมือดิเฮ้ย
นึกฟังไม่ออกเลยเนี่ย
แสงกระสือ
จับมือเลย
ต่อมาครับคุณเสนาหอย
ครับ
นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ
ฮะ
การต่อสู้จีน หมีขาวดำ
กังฟู แพนเค้กไม่ใช่ไม่ใช่
แน่ๆติดตลกให้หน่อย
กังฟูกังฟูแพนด้า
ปั๊มเลยปั๊มเลยจบเลยเหรอ
แพนเค้ก
หมดเวลา
คือเดี๋ยวก่อนเลย กำลังสนุกกับแก้มอยู่หมดเวลาเลยเหรอ
เขากรรมการเขาซีเรียสเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เล่นแบบนี้ไม่ได้
ก็กำลังเล่นกังฟูแพนเค้กกำลังจะเปลี่ยนเป็นกังฟูแพนด้า
ไม่ทันจริงๆหมดเวลาซะก่อนมันเป็นคำตอบที่ผิด
หัวหน้าทีมเขากระซิบผมบอกว่า
เขาบอกว่าอะไร
สาย
ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้
ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้อ่ะหนึ่งปั๊มครับหนึ่งปั๊ม
เพราะว่าเราครั้งแรก เราขึ้นเลย
อ๋อจะได้วางแผนไว้ก่อน
โอ้คุณกะไว้ว่าที่เหลืออยู่เนี่ยลำบากแน่ ไปไหนยืนอยู่นี่แหละ
อ๋อไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่
น่ารักจริงๆ
นี่จินตนาการสำคัญกว่าความรู้จินตนาการกันเก่ง
ไปนะ
คนต่อไปครับอาตุ๋ยครับ
ตุ๋ยสู้
พร้อมแล้วนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับคำเรียกหญิง ก่อนบวช
อะไรชีอ่ะ
คำเรียกหญิง
นาคนางนาคนางนาค
นางนาคถูกต้อง
นางเสา
อันนี้ง่ายของไอซ์พร้อมแล้วเริ่ม ต้มตีนไก่สุดแซ่บ
ต้มตีนไก่
การิน
แมนตีนไก่
น้องรู้
ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมน
วันหลังไม่ต้องยกให้พี่นะ
เขาจินตนาการอยู่
ไม่แต่ของไอ้เนียนกว่าพี่หอยเยอะเลยนะคือเล่นแล้วแบบตอบเลยไงแต่เราไม่ตอบไงเรียบร้อย
กังฟูแพนเค้ก
มาที่คุณนุ้ยครับ
พร้อมฮะ
ภาพยนตร์เรื่องอะไร ลิงพาต้า
วิ
ลิงพาต้า
วิมังกี้คิงคิงคอง
คิงคองถูกต้อง ดูดิดาราแก๊งเราพอเล่นไปปุ๊บมีอยู่คนเดียวที่ดูโง่นะ
อย่าเพิ่งยังเหลือหนู
ยังเหลือคน
อย่าใช้คำว่าโง่ใช้คำว่าชะล่าใจดีกว่า
อันนี้ยากแย่แล้วฟอย
ฟอยเก่ง
พร้อมนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ ดอกไม้ กลางคืน
บุปผาราตรี
ถูกต้อง ครับ
ฟอยทำไมไม่เล่นก่อนวะ ทำไมไม่เล่นแบบให้เขาแบบตกใจบุปผาลาตายอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนู้นไม่เท่าไหร่ตรงนี้มอสเมื่อกี้ทำอะไรฮะ
บอก
มาที่ตัวตนของเขาบ้างครับคุณมอสปฏิภาณคุณแล้วครับคุณจะตอบได้ไหมนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร พร้อมแล้วเริ่ม ชุดชั้นใน กดให้แบน
อะไรวะ บราทับบราก
ดสิ กด
หมดเวลา
ตอบได้ไหม
ได้คุณตอบแล้วเย้ยเขาเลย ภาพยนตร์เรื่อง
บาเกบาเก
ไม่ใช่ ไม่ยังเล่นอยู่
บาร์บี้
เอาบาร์บี้กดให้แบนต้องบี้
ทำไมงงอะเด้
หนึ่งปั๊มครับ ถ้าระเบิดเลยทีมคุณไม่ได้คะแนนนะอย่าให้ระเบิดนะขึ้นสุดลงสุดไป
สูงไปเลย
สุดเลยสุดเลยเอากดลง สุดเลย
ไม่แตกค่ะ
ยังอยู่
ต่อไปแตกแน่
นี่ แล้วมอสชอบมาก ไม่แตกค่ะ ไม่แตกอะมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ก่อน
ไม่ต้องบอกเขาอีกนะอันเนี้ยข้อนี้ไม่ต้องบอกเขานะ
นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร ประโคมดนตรีก่อนมหรสพ
โหมโลง
โหมโลงถูกต้อง วนไปกลับไปที่เชาๆครับนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร จุดสูงสุด ปืน
Top Gun Top Gun
Top Gun ถูกต้อง
โคตรเก่าเลยหนังเก่ามาก ได้ก็ด่าเลยทีเดียว
คุณหอยครับนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ ที่อยู่อาศัยรายเดือน เคารพ เอาเท้าถีบ หมดเวลา บอกเข้าไป
บ้านเช่าบูชายัญ
มาเน่มาเน่
ทีเนี้ยเก่ง บาร์บี้เนี่ยไม่ได้ ก็เปิดหัว
เมื่อกี้ยังตอบว่าอะไรอะ
อะไร
แฟลตว่ายยัน
ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของทีมเขาหรือเปล่าปั๊มแล้วระเบิดเราจบเกมเลยนะหรือยังรอดอยู่
ไม่ต้องสุดก็ได้พี่ไม่ต้องสุด เสียงมันแบบเสียงมันเปรี้ย
โอเคอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้พี่หอยอยู่ไปก่อนอาตุ๋ยครับ นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ เก่ง ROV เล่นไม่ซื่อ
ฉลาดเกมโกง
ฮะอะไรนะ
ฉลาดเกมโกง
ฉลาดเกมโกงถูกต้อง คุณไอซ์ครับ นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับบริเวณ น้ำหล่นติ๋ง
ทีหยด
ทีหยดถูกต้อง
เฮ้ย คุณหอยปั๊มอีกหนึ่งที่ค่ะ
ยังถูกอยู่ใครๆเขาก็ตอบได้คุณนุ้ยครับ
ไป
นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับทำน้ำให้เดือด
ปุดปุด
อาหารกระเทย
ปุดปุดไว้
สุธิราช
ปุดปุด
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งถูกต้อง คุณฟอยครับดูคุณตั้งใจมาก
เก่งอยู่แล้ว
อันนี้ น่าจะยากเหมือนกัน
ทำไมโดนแต่ยาก
พร้อมแล้วมาภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ ยาลดไข้ SML
พาราไซ
พาราไซ พาราไซ พาราไซ
อะไรนี่คืออะไร
อะไร
ก็แตกเหรอ
ไอ้หอยยังยืนอยู่ตรงนี้ เขาตอบถูกหมดจบเกม
เรื่องนี้ต้องถึงกสชช.
ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้เลย
ไม่ได้ก็คือก็คุณตะเกียบคุณเอาหน้าไปถูมัน อาจจะเป็นรองพื้นของคุณไปทำปฏิกิริยากับยางทำให้อยู่ดีระเบิด
ได้เหรอ
อันนี้ช่วยไม่ได้อยู่ดีมันก็ระเบิด
ผมขอโทษฮะผมใช้เครื่องสำอางที่ไม่ได้มาตรฐานถ้าใช้มาตรฐานจริงๆต้องใช้อะไรฮะ
ต้องใช้สวิชแลบค่ะ เอาให้เลยค่ะ
อยู่ดีๆมันก็ระเบิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็จบเกมครับโอเคเลยนะฮะตอนนี้ทีมคุณมอสนำอยู่6-5 คะแนน เกมต่อไปของเราเราจะได้เห็นศักยภาพในการ acting ของดาราที่มาร่วมปาร์ตี้กับเราในเกมใบ้คนละคำสักครู่เดียว
เกมปั๊มโป่งรามานะคะมันสนุกตรงที่ว่าเราต้องลุ้นว่าลูกโป่งมันจะแตกตอนไหนและสุดท้ายก็มีพี่หอยในทีมของเราที่ตอบตอนแรกก็คือตอบไม่ได้แล้วก็ออกไป ปั๊มทีหนึ่งเราก็เสียวมากว่าลูกโป่งมันจะแตกตอนนั้นเลยหรือเปล่าค่ะก็แบบพี่หอย อย่าเล่นเยอะหนูอยากได้เงินแสนพี่ฟอยเขาอุตส่าห์ตอบได้แล้วนะคะพาราไซแต่ว่าลูกโป่งมันซวยมันเลยมาแตกที่เราพอดี แทนที่มันจะไปแตกอีกฝั่งนึงแต่มาแตกที่เราเฉยเลยอีกทีมก็อย่าเพิ่งชะล่าใจแล้วกันนะคะนำแค่ไม่กี่คะแนนตามทันแน่นอน